สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พีชร์ชิอิ Channel นะคะ กับรายการ Voice Book by พีชร์ชิอิ มาเปิดประตูสู่โลกหนังสือกับความสนุกที่ไม่สิ้นสุดของตัวอักษรกันค่ะ วันนี้มาต่อกับหนังสือรวมเรื่องสั้นนะคะ มันส์สามหัว วันนี้เลือกหยิบสำนวนของคุณเนื่องน้อยศรัทธามาฝากค่ะ ในเรื่องบทเรียนทางไปรษณีย์ ซอยเก่าแก่จากบ้านไร่ไปยังตู้รับจดหมายริมถนน ยังคงเป็นซอยฝุ่น อย่างที่เขาจำมันได้แสนดีตั้งนมนานมาแล้ว ฝุ่นฤดูร้อนคลุ้งอบอวน ขณะที่เขาก้าวช้าๆ กุกกุกกักกักไปตามทาง รอยเท้าข้างซ้ายลึกแน่น อย่างเดียวกับที่เขาเคยเดินย่ำซอยนี้ครั้งสุดท้าย แต่รอยเท้าขวาย่องแย่งและมีรอยกดลึกของไม้เท้าเป็นระยะเคียงข้างรอยก้าวลากๆนั้นด้วย เขาเงยหน้ามองดูท้องฟ้า เมื่อฝูงบินของฐานปฏิบัติการฝึกบินชั้นสูงที่ตั้งห่างออกไป50 ไมล์ผ่านข้ามหัว ความอาลัยอดีตก็จู่โจมจับหัวใจ สุดอาวรณ์ถึงผู้คนที่เคยรู้จัก ถึงรูธ เขาได้กลับมาอยู่บ้านแล้ว เขารอดชีวิตกลับมาในขณะที่คนอื่นๆอีกมากมายไม่รอด มันดีที่ตรงไหนกัน การมีชีวิตอยู่โดยไม่มีรูท ไม่เหลือดีอะไรเลย จิตใจของเขาปวดแปลบเหมือนถูกเผาลวก ในตาแสบระบมเหมือนถูกไอระเบิดสาดประทะระยะเผาขน บอดมืดอย่างเดียวกับวันนั้น ที่โรงพยาบาลสนามเล็กๆแห่งนั้น ที่ที่เขาต้องจับต้อง มองดูหล่อนตายจากไป ได้ยินเสียงเครื่องบินข้าศึกกระหึ่ม หลังจากนั้นเขาบุกออกไปเดี่ยว ขัดคำสั่ง ตั้งใจจะไปตายกับหล่อน แต่ขอลากพวกนาซีไปด้วยให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่เขาไม่ตาย หลุดจากความตายมาได้ด้วยขาข้างหนึ่ง พลุนลูกกระสุนแล้วก็ถูกส่งกลับบ้าน ให้มาขึ้นสนิม ใช้เวลาตายช้าๆปีแล้วปีเล่า เขาสะบัดหัว พยายามสลัดความคิดเช่นนี้ออกไปจากจิตใจ มันเป็นการไม่ดีเลย หมอเตือนอยู่เสมอว่าไม่ให้ทำ เขาก้าวเดินต่อไป ลากขาข้างไร้ประโยชน์จริงจังข้างนั้นตามไปด้วย ไปตามซอยที่เขาเคยสามารถวิ่งเร็วจีเหยียบย่ำผ่านไปในฤดูร้อนเหล่าโน้น เมื่อนานแสนนานมาแล้ว ทางออกไปราว1 ใน 4 ไมล์มีสระให้ลงว่ายน้ำเล่นได้ มีบึงให้ตกปลาเอามากิน เขาหลีตาเพื่อจะได้ไม่ต้องเห็นภาพในปัจจุบันชัดเจนนัก และเห็นภาพในอดีตที่เป็นสุขนั้นชัดเจนยิ่งขึ้น พร้อมกับกวาดกำจัดความหวาดหวั่นความขมขื่นออกไปจากจิตใจ 10 โมงเช้าแล้ว มิสเตอร์แมคคาฟี่บุรุษไปรษณีย์ท้องถิ่นมาสาย จิมวาร์ดมองเห็นรถฟอร์ดโบราณโบราณของแกกำลังขลุกขลักโคลงเคลงฝุ่นคลุ้งมาแต่ไกล จิมเอนตัวพิงเสาไม้ซีดานต้นหนาที่รองรับตู้จดหมาย และเมื่อมิสเตอร์แมคคาฟี่กึงกังมาถึงเขาก็กัดฟันโบกมือยิ้มให้แกอย่างร่าเริงได้เป็นผลสำเร็จ มิสเตอร์แมคคาฟี่ขยับแว่นตาบนดั้งจมูกอย่างคล่องแคล่ว ขอพรสวรรค์จิม ดีจริงๆที่ได้เห็นเธอลุกขึ้นมาเดินแบบนี้ ยังลุกขึ้นไหวได้เป็นการดีเสมอละครับ จิมพยายามใส่ชีวิตชีวาในน้ำเสียง แต่เขาก็รู้ดีว่าเขาคงจะยืนพูดคุยกับพ่อเฒ่าชาร์ลแมคคาฟี่ราวกับทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย จากที่พบกันครั้งสุดท้ายไม่ได้ วันนี้มีอะไรของไร่สกุลหวาดบ้างไหมครับ บุรุษไปรษณีย์ชราสับซองจดหมายที่มีอยู่แค่ไม่กี่ฉบับนั้นดู ฉบับเดียวแหละ จิมมองดูหน้าซองตัวพิมพ์ดีดนั่นแล้วก็ยักไหล่ ผมอยู่ในรายชื่อของพวกถูกหลอกง่ายไปละ พวกนี้ไม่ยอมเสียเวลาจริงๆแม้จะเหลืออยู่แค่กระดูกพอให้แทะได้ ลุงเอาไปเถอะ เขาหันตัวอย่างลำบากมุ่งทิศทางกลับบ้าน ผมต้องกลับละ ดีใจที่ได้พบลุงนะฮะลุงแมคคาฟี่ นั่นสิจิม ดีใจที่ได้พบเธอ แต่ลุง หน้าที่ของลุงมันต้องส่งไปรษณีย์ภัณฑ์ให้ถึงมือผู้รับนา แกยื่นซองจดหมายฉบับนั้นให้จิมด้วยความหวัง ฮะ โอเค จิมหัวเราะรับจดหมายเวียนฉบับนั้นมา กระย่องกระแย่งไปได้แค่ต้นโอ๊กยักษ์ที่กิ่งก้านแผ่ร่มไปถึงตู้จดหมายเท่านั้นเอง เขาทรุดตัวลงนั่ง หลังพิงลำต้นมหึมาของมัน เงยหน้ามองดูฝูงบินผ่านช่องว่างระหว่างใบเหนือหัว พักใหญ่ จึงได้ก้มดูจดหมายเวียนในมือยังไม่มีอะไรจะทำดีไปกว่านั้น จิมฉีกซองหยิบแผ่นที่บรรจุอยู่ภายในออกมา เป็นกระดาษอัดสำเนาราคาถูกๆเทคนิคการโรเนียวสัวๆโปะหมึกพิมพ์สีแดงกับม่วง จนตัวหนังสือเหมือนกระโจนออกมาใส่ ทหารผ่านศึก อะไรคืออนาคต พวกท่านกลับมาบ้านจากสงคราม พวกท่านได้พบว่า ชีวิตแตกต่างไปจากที่ท่านเคยรู้จักมาก่อน สิ่งที่คุ้นเคยมากมายหายไป แต่ก็มีสิ่งใหม่ๆมา สิ่งใหม่ที่มาเพื่อจะอยู่และเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่ท่านจะได้ใช้ชีวิตต่อไป ท่านเคยนึกถึงที่ที่ท่านจะอยู่หรือเปล่า ท่านเตรียมตัวที่จะใช้ชีวิตอยู่โดยวิธีแห่งสันติหรือยัง เราช่วยท่านได้ ท่านเคยได้ยินเรื่องเครื่องประสานพลังหรือยัง ยัง แน่นอน ท่านยังไม่เคย เพราะว่ามันเพิ่งจะได้ถูกใช้ เป็นแหล่งผลิตในการหมุนวงล้อแห่งอุตสาหกรรมสงครามอย่างลับๆมาเมื่อไม่นานมานี้เอง แต่บัดนี้ความลับของแหล่งมหาศาลของพลังใหม่นี้เปิดเผยได้แล้ว จำเป็นต้องใช้เจ้าหน้าที่เทคนิคจำนวนนับร้อยนับพัน ใช่ เจ้าหน้าที่เทคนิคที่ผ่านการฝึก ท่านเป็นผู้หนึ่งที่จะขอเข้ารับการฝึกได้ ทำไมเราต้องติดต่อท่าน เพราะเราแน่ใจว่า ท่าน ในฐานะทหารผ่านศึกผู้ได้รับการฝึกปฏิบัติการตามกลไกของสงครามมาแล้วย่อมจะสนใจแหล่งพลังใหม่ที่วิเศษราวกับปาฏิหาริย์นี้ และเทคนิคในการใช้พลังใหม่ดังกล่าว เราจึงขอพิสูจน์ให้ท่านเห็นด้วยการส่งบทเรียน3บทแรกในจำนวน25บทมาให้ท่าน โดยไม่คิดมูลค่า บทเรียนที่จะฝึกให้ท่านเป็นเจ้าหน้าที่เทคนิคเครื่องประสานพลังผู้หนึ่ง กรอกคูปองที่สอดมาให้ด้วยเสียและส่งไปรษณีย์กลับมาวันนี้ อย่าเพียงแต่แค่ยักไหล่แล้วก็โยนจดหมายเวียนฉบับนี้ทิ้งไปเช่นโฆษณาสินค้าอื่นๆไปส่งคูปองเดี๋ยวนี้เลย จิมยิ้ม อดขำกับสไตล์ของจดหมายเวียนแบบนี้ไม่ได้ ทำให้นึกถึงตอนอายุ13ที่เขากับบิลลี่เฮลลี่บ้าตัดคุณปองตามนิตยสารกรอกส่งกลับไปกันอย่างสนุกสนาน ได้กลับมาเป็นตัวอย่างสบู่บ้าง ของเล่นกลบ้าง หรือแคตตาล็อกบ้าง ครั้งหนึ่งได้นกเป็นๆมาตัวหนึ่งด้วยซ้ำเก็บสะสมไว้ในห้องใต้หลังคาบ้านของพวกเฮสลีย์จนกระทั่งพ่อของบิลลี่ขนไปทิ้งในที่สุด ด้วยความนึกสนุก และเพื่อเป็นการรำลึกถึงความหลังครั้งมีความสุขในครั้งกระนู้น จิมกรอกชื่อตำบลที่อยู่ของเขา ขอให้เครื่องประสานพลังส่งบทเรียนฟรี3บทนั้นมาให้ มิสเตอร์แมคคาฟี่ไปอีกไมล์เดียวก็สุดซอย เลี้ยวกลับผ่านไร่สกุลหวาดของจิมอีกครั้งเพื่อจะไปยังแยกเคลมมอต่อไป จิมคอยอยู่แล้วแล้วก็ร้องเรียกแก อย่าเอาติดกลับไปด้วยอีกฉบับไหมลุง บุรุษไปรษณีย์เฒ่าจอดเจ้าฟอร์ดกึ่งกลางของแกแล้วก็กระโดดลงมาหา อะไรนั่นน่ะ จิมส่งคำตอบรับที่ติดสแตมป์เรียบร้อยแล้วให้ ช่วยเอาไอ้นี่ไปด้วยได้ไหมครับลุง มิสเตอร์แมคคาฟี่พลิกดูอ่านทุกคำบนบัตรแผ่นนั้น ดีนี่ แกพึมพำ เป็นอันว่าเธอตกลงเรียนทางไปรษณีย์ ไอ้พลังวิชาอะไรใหม่ที่ว่า ดีแล้วล่ะจิม จะได้มีอะไรทำ ไม่มัวคิดมาก ก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันล่ะครับ จิมปลุกปล้ำตัวเองให้ยืนขึ้นโดยอาศัยไม้เท้ากับลำต้นโอ๊กช่วยด้วยความยากลำบาก ผมต้องออกเดินทางกลับบ้านล่ะเดี๋ยวจะไม่ทันถึง อารมณ์เพ้อฝันสนุกสนานหายไปจากบรรยากาศแบบฉับพลัน ไม่นานเลยเพียงแค่3 วันต่อมา มิสเตอร์แมคคาฟี่ก็มาจอดเจ้าฟอร์ดของแกที่ไร่ มองดูซองหนาปึกที่จ่าหน้าซองด้วยตัวพิมพ์ส่งถึงจิม แกมองเห็นจิมกำลังนั่งอยู่ที่ระเบียงเรือน จึงเลี้ยวเจ้ารถคู่ยากเข้าไป เสียงกึ่งกังโครมคลามของรถทำให้จิมหันไปมองดู แววตาเลื่อนลอยว่างเปล่า แปลเป็นจับจ้องรถที่กำลังแล่นใกล้เข้ามา บทเรียนของเธอจริง พ่อเฒ่าแมคคาฟี่ร้องบอก บทเรียนบทแรก บทเรียนอะไรอ่ะลุง ก็บทเรียนทางไปรษณีย์ที่เธอขอไปไงล่ะ ไอ้วิชาพลังอะไรนั่นไง ลืมไปแล้วเหรอ ไม่เอาละ ผมลืมไปละ ลุงเอากลับไปเหอะ ผมไม่อยากได้ แค่ตลกบ้าๆเท่านั้นเอง เธอไม่ควรรู้สึกแบบนั้นนะจิม ถึงยังไง ขาของเธอก็จะดีขึ้นเรื่อยๆลุงได้ยินหมอพูดที่ร้านขายยาเมื่อคืน อะไรอะไรมันจะค่อยกระเตื้องขึ้นเองนะ อย่ายอมให้ตัวเองฝ่อสิ นอกจากนั้น ลุงต้องส่งไปรษณีย์ภัณฑ์ให้ถึงมือผู้รับด้วย แกโยนซองสีน้ำตาลไปตกลงข้างๆจิม อุตส่าห์รีบเอามาให้เป็นพิเศษเชียว เพราะคิดว่าอยากได้เร็วๆ จิมยิ้ม ขอลุแก่โทษ ขอโทษนะลุงแม็ก ไม่ได้ตั้งใจจะออกกับลุงหรอก ขอบคุณที่เอามาให้นะฮะ ตกลง ผมจะตั้งใจศึกษา ตั้งใจเรียนมันเช้านี้เลย ตรงระเบียงนี่แหละ มิสเตอร์แมคคาฟี่ยิ้มกว้าง พยักหน้าหงึกงึก แล้วก็เคลื่อนเจ้ารถคู่ยากกึงกังกลับออกไป จิมหลับตาลงอีก แต่คราวนี้หาความว่างเปล่าที่เขาโปรดเหมือนอย่างเมื่อครู่ไม่พบอีกแล้ว ภาพในจิตสำนึก ใช้เห็นแต่ท้องฟ้ากึกก้องกัมปนาท ฝูงบินที่ดำดิ่งลงมากับใบหน้าของหญิงสาวผู้นอนแน่นิ่งขาวซีด ในตาปิดสนิท จิมลืมตา มือทั้งสองห้อยตกลงข้างตัวสัมผัสกับซองนั่น เขาหยิบมันขึ้นมาฉีกเปิดออก เขากวาดตาอ่านหัวข้อตามย่อหน้าแล้วก็เหวี่ยงบทเรียนบทที่หนึ่งแยกไปทางหนึ่ง เป็นเรื่องราวทำนองเปรียบเทียบระหว่างพลังไอน้ำ น้ำตกกับไฟฟ้าอะไรเทือกนั้น ถ้อยคำที่ใช้พลีพลามเหมือนเรียงความเด็กมัธยมว่าโดยการพัฒนาการของพลังงานจากยุคของอาร์คิมิเดส การโรเนียวก็หยาบเต็มที เหมือนกับกระดาษไขถูกตัวพิมพ์ดีดที่ตอกโดยแรงจนทะลุ เขาเหวี่ยงบทเรียนบทที่สองลงไปกองรวมกับบทที่หนึ่ง กวาดตาดูหัวข้อเรียนที่สามลวกๆ เกือบจะเหวี่ยงอยู่แล้ว พอดีสะดุดที่การคำนวณอะไรบางอย่างที่บางหน้า จึงเปิดหนังสือเล่มเล็กบางนั้นออกดู ไม่ใช่คณิตศาสตร์เด็กมัธยมอีกแล้ว เขาจำได้คลับคล้ายคลับคลาว่าเป็นทฤษฎีสมการแคลคูลัสที่เขาไม่ได้ใช้มานานนมเต็มทีละ แต่ละหน้าที่พลิกไป เป็นเหมือนแสงรางๆลิบหรี่ แต่ทว่านำทางเขาไปอย่างแน่วแน่ ความเข้าใจของเขาค่อยสว่างขึ้นสว่างขึ้น ขณะที่ติดตามคณิตศาสตร์ที่บรรยายเป็นขั้นเป็นตอนอย่างสั้นๆนั้นไปเรื่อยๆจนหน้าสุดท้าย จิมเงยหน้าขึ้น ดวงตะวันคล้อยท้องฟ้าภาคบ่ายไปครึ่งหนึ่งแล้ว เขาทอดสายตามองไกลออกไปยังท้องทุ่ง คณิตศาสตร์แบบนี้ ไม่ใช่สำหรับบทเรียนทางไปรษณีย์ที่จะเรียนกันได้ตามบ้านเลย เขาหยิบซองขึ้นมาดูตำบลที่อยู่ผู้ส่ง ทั้งหมดมีแค่โรงเรียน MS ควินคอน แอนเดอร์สัน ไอโอวา ท้ายบทเรียนมีลายเซ็นเทอะทะบนกระดาษไขโรเนียว นาม MS ควินคอน จิมหยิบบทเรียนที่หนึ่งขึ้นมาอ่านอย่างพิถีพิถันช้าๆ ราวกับว่าระหว่างบรรทัดเหล่านั้นเขาอาจจะพบการสื่อความหมายลึกลับอะไรบางอย่าง เป็นบทเรียนทางไปรษณีย์ที่ไม่ธรรมดาเลยว่าไหมคะ เนื่องจากเรื่องนี้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องสั้นขนาดยาว เพราะฉะนั้น ขอแบ่งซอยเป็น3ตอน พอดิบพอดีแล้วกัน ซึ่งคิดว่าน่าจะกำลังพอดีสำหรับการฟังในหนึ่งครั้งนะคะ ก็เดี๋ยวมาฟังกันต่อใน ตอนที่2ตอนหน้าค่ะว่า จิมจะสืบสาวและเรียนเพิ่มเติมอะไรจากบทเรียนทางไปรษณีย์ที่เขาคิดว่ามันเริ่มไม่ธรรมดานี้หรือเปล่าและจะเจออะไรหรือเปล่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะและพบกันใหม่ในบทหน้าสวัสดีค่ะ